คักเลย
เอาโต๊ะ พวกกล้วย ใส่ยอดกล้วย
นี่ว่ากุ้งปั๊มมัน
แม่น ตัวใหม่
โอ้มันก็ทนดีนะ
ไม่เป็นไรเป็นหนัง
สมพ่อมันทนเว้ยมันเป็นแต่ทนดี เห็นว่าเป็นเนาะ กุ้งตัวนี้บ่ที่หมุนนั่นน่ะ
แม่น
นี่
ตัวนี้
บ่
นี่บอกเพิ่นซื้อใหม่นะ
แม่นครับ
อืม
ว่า ถามหาถามหาตัวนี้บ่มี
ฮะ โอ้มันมันมันก็เลยได้โยกเบิดแม่นบ่
มา แม่น
อ๋อ
มาจังซี่มันก็ดีคือกันล่ะ
งานสิดีกันต้นจังบ่เก่าหวานก็เป็นรถใหม่คือเก่า
เนาะ
อือมันก็เป็นรถใหม่ล่ะ อีกสิบปีคนไปก่อนมันบาดนี้ เหลือบ่ อยากเป็นของห้างล้นแล้ว
จื่อบ่ติ
มันสิเจอมันสิเจอบาดนี้ สิบห้าปีแล้วเนาะมันก็เบิดแล้วล่ะก็กลายไปหันอีกล่ะเป็นของห้างแล้ว
กุ้งมีเบาะรถปิกอัพใส่ได้บ่วะกุ้ง
โอ้แปลง มันได้แปลงหลายอยู่เด้
บ่
แปลงคามัน
จักบาทให้กุ้งเบาะนี่ เขาห่อไม่ได้บ่นี่
ได้เจ็ดร้อยกว่าบาท
ซื้อไหมน่ะ
อันนะฮอ
อ๋อ ก็ซื้อใหม่มันก็สิแพงกว่าหันตัว
สามพันกว่าซื้อใหม่
เจ็ดร้อยบ่ห่อ
แม่นอยู่
ห่ออีเรื่องเขานี่
อยู่เรื่องอยู่นาน ตรงข้ามกับอัน
แม่วัดบ่
หืม ตรงข้ามอันนั้นนะ
ร้านพญาเพิ่นนี่บ่ หรือพุ่นบ่บ่อนขายบ่พุ่นบ่
บ่บ่ อยู่โรงพยาบาลนี่หน้าโรงพยาบาล
เออร้านร้านพญาเพิ่น
เออไปเพ้อซั่นน่ะ
บ่
ในเมื่อเฮ็ดเบาะ ขายเบาะ
เออพ่อใหญ่เฒ่าๆนั่นน่ะพ่อใหญ่เราอยู่หลายแล้วล่ะอันน้อยๆนั่น
เฮ็ดเบาะเย็บเบาะ เฮ็ดหลังคาลูกชายเราบ่เฮ็ดนำมัน
บ่ใช่แล้วบ่ได้นี่
อยู่แต่บ่เรียนทำหน่อยเรื่อง
ไปเฒ่าแล้วล่ะ มันก็เอิ้นสร้างหมางเท่านั้นล่ะว่า อันนี้พอหมางออกนี่ไว้เหลือเบิ่นแล้วนี่ หมางน้อยๆก็เหลือ บ่ว่าแต่เหลือกุ้งอยู่ไสล่ะเฒ่าข่อยหมางออกนี่ไปไสโอ้ข่อยมาสิเห็น บ่ตัวเพิ่นถามเรา
ตีนเหยียบไปต้นขี้ดินเนี่ย
กล้องเห็นบ่
อืม
นี่บ่
มันจะปั๊มเป็นวงกลมๆอย่างนี้ รถ
เขาค่ะ
รถรถไถสิแล้วรถเครื่องสูบน้ำเอ็กซ์เลนแต่ต่อ
แล้วก็ไปเยี่ยม ต้องว่าให้ช่างกุ้งเฮ็ดให้เครื่อง
โอ้ย